กระดานดำแต่ว่าเป็นสีขาวพื้นหลังเป็นสีดำกระดานอย่างนี้ต้องไปเห็นถึงอเมริกาเลยเชียวเลยครับเนี่ยอ่ะคือสามารถแบบเขียนเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไม่ใช่สั่งก๋วยเตี๋ยวนะอืม
เออ มันไม่จำเป็นต้องใช้ปากกาอย่างเดียวนะจะใช้อะไรเขียนก็ได้ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่
ใช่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  กีครับ
Geek ครับ ครับผมเอกครับ
ผมพัดครับ
ครับก็วันนี้เราจะมารีวิวตัว Xiaomi Tablet ครับเป็นกระดานดำ
อืม
Xiaomi ครับ
ครับ
อ่ะก็ก่อนไปเนี่ยเราผมผมฝากช่องโซเชียลมีเดียของเราไว้หน่อยก็มี Facebook แล้วมี Twitter slash คู่หู Geek คุณพัสกลนะครับ
K U H U G E E K คู่หูกีครับ
ครับในนั้นก็จะมีคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนกันกับใน YouTube เนี่ยก็จะมีพวกส่วนลดราคา
ฮะ
มีข่าวเรื่อง tech บ้าง มีทิป มี trick อะไรเงี้ย มีส่วนที่เรารีวิวเจอหลังๆบ้างอะไรเงี้ยก็ไปดูได้ครับ
ครับ ครับ
อืม ก็ก่อนไปเนี่ย
อืม
เอ่ออยากบอกว่าท้ายคลิปเรามีของแจกครับ ดูคลิปให้จบ แล้วก็ไปดูท้ายคลิปแล้วว่าเรามีของแจกอะไร
อืม
แล้วก็ไอตัวคลิปเนี้ยเป็นคลิปสปอนเซอร์จากเอ่อ
ใช่
Shopee
ใช่
แต่ก็เหมือนเดิมทุกครั้งเวลาเราเวลาเราเอ่อถึงมีสปอนเซอร์หรือว่าไม่มีอะไรก็ตามเรารีวิวตรงๆเสมอข้อมูลที่เราให้ก็ทั้งดีและทั้งไม่ดี
ครับ โอเค
ที่เราเจอเสมอ
ครับ
ก็อ่ะไปรีวิวเลยแล้วกัน อย่างแรกเนี่ยไอตัว
อืม
Tablet ตัวนี้ที่เรามาแนะนำทำไมเออเรามาแนะนำตัวนี้ตัวเนี้ยมันคืออะไร
ไหนคุณเอกถือถือขึ้นมาดูหน่อยถือมาดูหน่อย
ตัวเนี้ย เออ
เออ
Tablet เป็นแบบนี้
อืม
ก็ใหญ่ๆบางๆขาวๆตามสไตล์
อืม ของคุณ Xiaomi ของคุณเอกนี่ขนาดเท่าไหร่นะ
Xiaomi Minimalist ของผมเนี่ยคือ สิบสามจุดห้า นิ้ว
ของผมสิบนิ้วครับ ประมาณนี้นะให้ดูเทียบเทียบขนาดกันนะประมาณนี้นะ อ่ะว่าต่อครับคุณเอก
ครับ อ่าตัวตัวบอร์ดตัวเนี้ยจริงๆแล้วคือเป็นบอร์ดง่ายๆเป็น
อืม
Tablet ง่ายๆคือก็แค่ก็คือเขียนได้เป็นเป็นบอร์ดสีดำนะพื้นหลังเป็นสีดำเขียนได้
อืม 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 อืม
เขียนเสร็จแล้วปุ๊บก็ลบ
อืม
แค่เนี้ย
จบ
ทำได้แค่เนี้ยจบ <laughs> แล้วไอการเขียนได้แล้วลบได้เนี่ยคือมันไม่สามารถที่จะลบทีละส่วนได้นะมันไม่ได้มียางลบมาเขียนผิดขีดหนึ่งแล้วจะมาลบขีดหนึ่งอย่างนั้นไม่ได้
อ่ะ อืม น่าใช่ ใช่ ใช่
คือมันจะมีแค่ปุ่มกดปุ่มเดียวกดปุ๊บลบทั้งหน้าจอแค่นั้นเลย
อืม ครับ จบ
จะคิดว่าเฮ้ยแม่งเป็น Tablet แบบจะ capture หน้าจอได้ไหม capture ไม่ได้
อืม
ก็ถ่ายรูปเอาแล้วกันเวลาเขียนเสร็จแล้วอยากจะเก็บไว้ก็เอามือถือเราถ่ายรูปอะง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม ครับผม
เออผมผมก็ทำอย่างนั้นนะแล้วตัวเนี้ยคือข้อดีของมันก็คืออะไรคือ
อืม อืม
มันใช้หน้าจอแบบ LCD
อืม
ไม่รู้สมัยเด็กสมัยนี้ยังใช้เครื่องคิดเลขอยู่หรือเปล่ามันเครื่องคิดเลขสมสมัยก่อนเนี่ยหน้าจอมันจะเป็นแบบ
อืม
LCD สีขาวดำอะไรเงี้ย
อืมอืม
ไอ้พวกนั้นน่ะคือประหยัดไฟมาก
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันเทคโนโลยีแบบ reverse LCD ก็คือปกติอ่ะ
อืม
เออ LCD จะไม่มีสีใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยคือ
อืมอืม
เวลาเวลาไม่ขึ้นตัวเลข แต่ตัวเนี้ยคือปกติอ่ะจะมีสีเป็นสีดำเสร็จแล้วเวลาเขียนลงไปมันจะเป็นออกสีขาวหรือสีฟ้าบ้าง
อืม อืม อืม
คือสีมันจะใสขึ้นอะไรประมาณนี้
อืม อันนี้มันออกเขียวๆนะอันเนี้ย
พอ
อืม
เออออกเขียวๆใช่ไหม
ครับ
เออประมาณนั้น
ครับ
เสร็จแล้วคือยิ่งแสงสว่างมากเท่าไหร่
อืม
ก็ยิ่งเห็นชัดมากขึ้นเท่านั้น มันไม่ได้มี
ใช่
backlight เป็นตัวของตัวมันเอง
อืม
อืมใช่แล้ว
ใช้การใช้การสะท้อนแสง
แล้วที่เป็นจุดดีของมันอย่าง
อืม
อย่างหนึ่งก็คือพอมันทำอย่างเงี้ย
อืม
มันใช้ไฟเฉพาะแค่ตอนลบ เพราะฉะนั้นเวลามันใส่ถ่านเนี่ย
อืม อืม
ใส่ถ่านแบบก้อนนาฬิกาอย่างเงี้ย
ครับ
อยู่ได้เป็นปีอะครับ ยกเว้นคุณจะเขียนเยอะมากกดลบเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็นี่แหละคือตัวกระดานดำ Xiaomi ตัวนี้ที่เราจะเอ่อมารีวิววันนี้ครับ
รีวิว ครับ
ครับอ่ะก็คุณพัดพาทัวร์เลยแล้วกัน
ครับผมนี่กระดานดำแต่ว่าเป็นสีขาวพื้นหลังเป็นสีดำก็ไม่มีอะไรหน้าตาก็เป็นจอ
ครับ
LCD อันหนึ่งแล้วก็มีปุ่มตรงกลางปุ่มหนึ่งปุ่มลบเนี่ยผมลองเขียนให้ดูปุ๊บปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บก็ลบอย่างนี้ด้านด้าน
อืม อืม ครับ
ด้านขวาของตัว Tablet เนี่ยมันจะมีปุ่มเอาไว้ล็อกได้คือสมมุติว่าเขียนแล้วถ้าเราเราดันขึ้นเนี่ยคือล็อกล็อกคือลบไม่ได้เนี่ยเนี่ยกดลบลบมันไม่ลบ
เออกดลงไม่ได้
แล้วก็มีปากกามาให้ด้วยนะ
ครับ
ปากกานี่เป็นแม่เหล็กนะ สามารถ snap ติดด้านข้างได้นะอย่างกับ AirPods Pro เลยทีเดียวเป็นแม่เหล็กเนี่ย
ใช่
แล้วก็ตรงท้ายมันเนี่ยจะเป็นช่องใส่ถ่านกระดุม
ครับผม
สามารถเอานิ้วเนี่ยแง้มมันออกมาได้
อืม
เป็นถ่านขนาด ซีอาร์
อืม
สองศูนย์สองห้า เออ ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า
อืม
ก็ไปหาซื้อถ่านหมดก็ไปหาซื้อมาได้ ก็ใส่ในช่องนี้แล้วก็ยัดเข้าไปแค่นั้นเอง
ครับผม
ง่ายๆครับ
อ่าครับผม
ครับ ประสบการณ์ใช้งานนะฮะ อันนี้
อืม
อันดับแรกคือมันเอามือวางบน Tablet ได้ มันไม่เหมือน iPad คือเราเอานิ้วไปเขี่ยๆเนี่ย ถ้าเราเล็บขีดๆมันก็ติดอยู่แหละ
อืม
แต่ว่าในเวลาเราเขียนจริงแล้วก็อุ้งมือวางแล้วก็เขียน
อืม
คือเป็นธรรมชาติอะเหมือนเขียนกระดาษจริงๆอะ
อืม
แต่ประสบการณ์ที่ผมเจอคือบางทีเราถ้าวางมือแรงมันจะเป็นรอยไอ้ตรงนิ้วนิ้วตรงอุ้งมือเราอะที่เราวางบนจออะมันจะแบบมันจะแบบเกิดรอยขึ้นมาได้บ้าง
อืม อืม แต่ผมไม่เป็นนะ
ก็
ผมผมไม่ได้วางแรงมั้ง
เออมันแล้วแต่คนเนอะเนี่ย
เออ
เออผมวางแรง
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสามารถแบบเขียนเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไม่ใช่สั่งก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม อืม
หมายถึงว่าถ้าเราออกออกแรงน้อยเส้นมันก็จะบางกดแรงๆเส้นมันก็จะหนาแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนเขียนกระดาษคือก็เหมือนอะมันเขียนอะมันคือเขียนลงไปบนบนหน้าจอจริงๆอะเออแต่มันผมว่ามันอาจจะลื่นกว่ากระดาษอยู่ประมาณนิดนึงอะนะแต่ผมว่ามันก็ยังรู้สึกดีกว่าสำหรับผมดีกว่าเขียนใน
ครับ อืม อืม
iPad ว่ะใน iPad ผมรู้สึกมันไม่ธรรมชาติว่ะ <laughs> ซะงั้นน่ะเออ
เนี่ยจริง
แต่อันเนี้ยเขียน
มันมีความรู้สึกเหมือนเขียนกระดาษ
ใช่
อยู่ อ่า
เออแล้วก็ latency น้อย คือความหน่วง คือเขียนปุ๊บติดปั๊บ เขียนปุ๊บติดปั๊บ iPad ผม
ใช่
ที่ไม่ใช่ iPad Pro นะ
อืม
มันหน่วงเยอะ
ครับ
รู้สึกได้ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอ
อ๋อเหรอ
เออ หน้าจอมันเนี่ยมันไม่เหมือนใน iPad คือ iPad มันจะมีกระจกแล้วก็ถึงจะมี LCD ลงไปอ่ะ มันจะมีมีแกปอ่ะ
อืม
แต่อันนี้มันไม่มีแกปเลยไง
อืม
คือความรู้สึกคือคือเหมือนเขียนกระดาษจริงๆอ่ะ
อืม
คือเหมาะไว้เขียนจริงๆครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้มันเป็นแบบสะท้อนแสงอย่างที่บอกคือ
อืม
คือเหมือนกระดาษอ่ะเออคือคุณคุณเขียนแล้วก็ต้องเขียนในห้องที่แบบมีมีไฟอ่ะ
ยิ่งสว่าง
ถึงจะเห็นแล้วลองปิดปิด
อืม ยิ่งสว่างยิ่งเห็นชัด
ปิดไฟปุ๊บไม่เห็นอะไรเลยนะ มันไม่ได้เป็นจอสว่างส่องแสงออกมานะ ประมาณนั้น
ครับผม
แล้วก็
อืม
เขียนไปเยอะๆเยอะๆจะลบก็กดเป็นข้อดีเหมือนกันคือลบปุ๊บหายปั๊บหมดเลย แต่ในข้อดีก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน
อ่า
คือถ้ามึงจดอะไรผิดก็ต้องขีดค่าเอาอะแล้วก็เขียนอืม
ใช่มันลบเป็นส่วนหนึ่งไม่ได้นะ
มันจะมาลบทีละชิ้นไม่ได้ใช่
เออ
แต่ว่าข้อดีของมันคือถ้าคุณอยากเขียนอะไรแล้ว
ทีละส่วน
ให้มันอยู่ตลอดไปคือไม่ใช่อยู่ตลอดไปอยู่นานๆก็ล็อกได้ พอล็อกปุ่มปุ๊บมันก็จะลบไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออ ก็ประมาณนั้นครับ
ครับผม
ประสบการณ์ใช้งาน
อ่ะ แล้ว อ่ะ มาพูดถึงว่า แล้วอย่างเงี้ย เอามาใช้ทำอะไรได้มั่ง
อืม อืม
คืออย่างแรกเนี่ย คือผมเล่าเรื่องของผมก่อนละกันคือไอ้หน้าจอแบบเนี้ย
ครับ
ไอ้ Tablet แบบเนี้ย จริงๆผมไม่ได้เห็นจาก
อืม
Xiaomi อะไรเป็นครั้งแรกนะ
ครับ
ประมาณ สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด อ่ะ ผมเห็นครั้งแรกที่อเมริกา
โอ้โห สามปีที่แล้วที่อเมริกาเลยเหรอ
มันชื่อว่า สามปีแล้ว
กระดานอย่างนี้ต้องไปเห็นถึงอเมริกาเลยเชียวเหรอครับเนี่ยอ่ะต่อครับ
เออ ครั้งแรกที่ผมเห็นนะก็คือมันชื่อ
ครับ
Boogie Board เดี๋ยวผมใส่รูปใส่ลิงก์ให้ดูแล้วกัน
บูคีย์บอร์ด เออ
คือ point ที่ผมจะบอกก็คือว่า คือผมเห็นครั้งแรกละแล้วผมเห็นคอนเซปต์ของการทำ
อืม อืม
Tablet แบบเนี้ย ผมแบบโอ้ว้าว
อืม
คือมันทำอะไรแบบใช้ใช้ใช้เทคโนโลยีง่ายๆ
อืม
แล้วก็เอามาตอบโจทย์คนที่อยากจะใช้
อืม อืม
ก็คืออ๋อไอตอนนั้นที่ผมซื้ออะ
อืม
แล้วตอนแรกผมผมไปดูราคามันประมาณ ตอนนั้นผมซื้อมา สองพัน กว่าบาท เกือบจะสามพัน
สองพันกว่าบาทไอ้กระดานอย่างเงี้ยนะ
ใช่ แล้ว
นะครับ
แล้วหน้าจอแปด แปดจุดห้า นิ้วด้วยนะเล็กกว่านี้อีก
โหเล็กกว่านี้อีก
อะไรเงี้ย
เออ
ผมยังซื้อมาเลย อะไรเงี้ย
<laughs>
คือ เออ แล้วตอนเนี้ย
เออ
อย่าง อย่างของที่เรารีวิวอันเนี้ย
อืม ครับ
คือถ้าหน้าจอ สิบ นิ้วของคุณพัดอ่ะ คือสี่ร้อย
อืม
บาท หน้าจอ
อืม
สิบสามจุดห้า นิ้วของผมเนี่ยคือ
อืม
เจ็ดร้อย บาท คิดดูแล้วกันคือ
ราคาคร่าวๆนะอ่าอ่า
ผมเห็นนะ เออ ราคาคร่าวๆผมเห็นเนี่ย
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องคิดเลยเออ
ผมก็ซื้อเลย อะไรเงี้ย
สองพันห้าแม่งซื้อได้กี่อันวะเนี่ยครับ
ใช่ คือมันใช้เทคโนโลยีง่ายๆ
อืม
มันถูก ซื้อมาแล้วก็อยากจะเขียนอะไรก็เขียน
อืม อืม
อะไรเงี้ย แล้วก็ลบ
อืม
จบ ซึ่ง
อืม
เวลาการใช้ใช้ทำอะไรส่วนใหญ่อย่างผมอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือผมเป็นวิศวกรอะไรเงี้ย บางทีต้องอธิบายอะไรบางอย่างให้คนรอบข้างเนี่ยเข้าใจ
เออ
ผมก็จะแบบ
เออ
คือบางทีก็หยิบกระดาษมาเขียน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 อ่ะพอเข้าใจแล้วผมก็โยนทิ้งกระดาษก็ก็
ครับ เออ
ก็
ก็เปลืองกระดาษก็เปลืองกระดาษไงเออ
เสียดายกระดาษอะไรเงี้ย ก็เปลือง
เปลืองหมึกด้วยอ่ะ
ใช่ ผมก็เอาเอาอันเนี้ยมาแทนในกระดาษ
เออ เออ เออ
ก็ใครไม่เข้าใจอะไรผมก็เขียนอธิบาย เขียนเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็ไม่ได้ใช้นี่ก็กดลบ
อืม
เออ ก็แค่นั้น
อืม
แล้วผม ผมไปคำนวณ ผมไปคำนวณราคามาคร่าวๆด้วยอะ
ครับ
คือกระดาษเนี่ย สมมติ เอ สี่ อ่ะ แผ่นหนึ่งอ่ะ ประมาณ ยี่สิบสอง สตางค์
อืม
ก็ถ้าคุณซื้อไอ้ตัว สิบ สิบ นิ้วเนี่ย
อืม
มัน สี่ร้อย บาท
อืม
ก็คำนวณหารเรียบร้อยออกมาแล้ว คือประมาณ สิบ อ่า พันแปดร้อย แผ่น
โอ
คือ้ถ้าคุณเขียนไป เอ่อ คุณเขียนไปแล้วลบไปเนี่ย
เออ
พันแปดร้อย ครั้งก็คุ้มราคาละ อะไรเงี้ย
อืม ก็เป็นเป็นคนที่ขยันเขียนอยู่เหมือนกันนะ
อ่าแต่ว่าอืม เออและอีกอย่างหนึ่งคือคือเวลาพอมันเขียนแล้วลบง่ายๆอ่ะคือก็อยากเขียนแล้วก็เขียนไปไม่เห็นต้องสนใจอะไรเงี้ย
อืม เออ
แล้วมันถูกไงจะพังก็ก็พังไม่เห็นเป็นไรจะเอานิ้วขูดก็ได้มันไม่จำเป็นต้องใช้ปากกาอย่างเดียวนะจะใช้อะไรเขียนก็ได้จะเอา
อืม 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 ใช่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 
Apple Pencil มาเขียนให้มันดูดีมีราคาก็ได้อะไรเงี้ยคือแค่มีน้ำหนักก็เขียนได้แล้ว
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่
แต่ว่าอย่าเอาอะไรอย่าเอาอะไรที่มันคมๆนะเดี๋ยวจอเป็นรอยก็ต้องมนๆนิดนึงนิดนึงอ่าครับ
ผมก็ใช้เขียนอธิบายนี่แหละ อ่าใช่ใช่ใช่ เออส่วนใหญ่ผมก็ใช้เขียนอธิบายคนอื่นนี่แหละ
อืม
เสร็จแล้วผมก็ใช้เขียนท่องศัพท์คือผมเรียนภาษาจีนด้วยช่วงนั้นอะไรเงี้ยก็คือคนเราเนี่ย
อืม อืม อืม
มันการที่จะทำให้มันจำอะไรได้โดยเฉพาะไอ้ตัวอักษรของจีนหรือตัวอักษรไทยจะไม่รู้จำได้แล้วว่าเด็กๆอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม ครับ
คืออาจารย์ก็จะให้คัดกอไก่ขอไข่คัดไปเรื่อยๆเนี่ย
อ่าอ่าเออเออนั่นแหละ
คือการเขียนมันทำให้เราจำ
ใช่ คือเซนส์ในการรับรู้ของมนุษย์เออเซนส์ในการรับรู้ของมนุษย์ก็
เออ เพราะนั้นผม ใช่
มันต้องมันต้องทำอะไรสักอย่างเป็นรูปธรรมอ่ะคือต้องเขียนน่ะ
ใช่
มันถึงจะจำได้
เออ
ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
คือต้องใช้แบบ
ครับ
effort อะในในการที่ทำอะไรมันถึงจะจำได้ผมก็จะเขียนนี่แหละแล้วคือปกติถ้าเป็นเป็นแบบธรรมดาผมก็จะเขียนใส่กระดาษหรือเขียนใส่สมุดเขียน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 แล้วมันก็แบบเนี่ยมันก็เขียนวนเขียนซ้ำไปเสร็จแล้วก็ทิ้งไปใช่ไหม
อืม ครับ อืม อืม อืม
อันนี้ก็เขียนไปดิเขียนไปเขียนไปแล้วก็ก็ลบไงจำได้แล้วก็ลบก็เขียนไปแล้วก็ลบไป
อืม อืม ครับผม
อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะก็อันนี้คือสำหรับผมอย่างคุณพัดใช้ใช้ทำอะไรได้บ้าง
ให้ลูกเล่นครับ ให้ลูกเล่น คือลูกผมเห็นปุ๊บกรี๊ดกรี๊ดเลยก็คือเด็กก็จะชอบวาดชอบรูปแต่ลูกผมเป็นคนชอบวาดรูปอะเนาะเขาก็จะมาวาดมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออถ้าเขาวาดเล่นๆอะไรเงี้ยก็ลบลบของเขาได้นะแต่ถ้าเขาวาดจริงจังบางทีเขาก็มีห่วงอะบอกว่าท่านถ้าหนูวาดจริงจังหนูต้องไปวาดกระดาษแล้วลูกอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไว้เขียนอะไรเล่นๆอะไรเงี้ยซ้อมวาดก่อน
<laughs> ใช่ไหม อืม อ๋อ เออ ครับ
อะไรประมาณเนี้ยเออแล้วมันก็ไม่เปลืองแล้วมันก็ดีกว่าให้เด็กไปวาดผนังบ้านหรือไปเขียนซีซัวอะไรเงี้ยครับมีที่ให้เขาเขียนเป็นหลักเป็น
เออ
เป็นที่เป็นทางประมาณเนี้ยแล้วมันไม่เปลืองด้วยไม่เปลืองกระดาษด้วยครับผม
ใช่ใช่ อ่ะแล้วถ้าสนใจซื้อที่ไหนครับ
ครับ Shopee ครับยิ่งเฉพาะวันนี้ยิ่งต้องซื้อวันนี้เพราะวันนี้เป็นวันที่สี่เมษายนสี่เดือนสี่หรือ
อ่า
สี่จุดสี่ Shopee เขาจัดโปรโมชั่น Shopee สี่จุดสี่
ครับ
Spice Day ครับ
อืม
ช็อปออนไลน์วันนี้ครับสี่ สี่จุดสี่เนี่ยส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำซื้อของหนึ่งบาทก็ส่งฟรีแถมยังรับ
อืม อืม
เงินเอ่อรับ coin cashback สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่สินค้านะ
อืม
ลองไปดูกันได้แถมยังมาพร้อมกับสินค้าลดราคาสุดฮอตเริ่มต้นเพียงเก้าบาทเก้าบาทเท่านั้นแถมยังมีอีก
อืม ครับ อืม ครับ อืม
food deal ซื้ออาหารนะ food deal ในราคาเริ่มต้นเพียงสี่บาทเท่านั้นไม่รู้อาหารอะไรลองไปดูกันได้ครับผม
อืม อืม ครับผม ครับอ่ะแล้วก็อย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นวิดีโอต้นคลิปก็คือเราแจก
อืม
Tablet ตัวนี้แหละ
อืม
สองอัน
เป็นขนาดสิบนิ้วนะที่แจกอ่ะ
อ่ะ เป็นใช่เป็นขนาดสิบนิ้วที่คุณพัดมี
อืม ครับ
ก็ก่อนจะแจกผมเกริ่นไว้ก่อนนิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง Shopee เนี่ยเขาให้
อืม
เป็นโควต้าเราในการซื้อของ
อืม
เพื่อที่จะมารีวิวในนี้แหละ แต่ว่าคือเรามีของแจกเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเต็มโควต้า
อืม อืม
เราเนี่ยคือซื้อที่ราคาถูกกว่า คือเราซื้อไอ้ Tablet ตัวเนี้ยมาสามอัน
อืม
ก็คุณพัดรีวิวอันนึง
อืม อืม
แล้วก็อีกสองอันเนี่ยคือเราเอาไว้แจก
แจก ครับ
ใช่ ก็คือเราเอาโควต้าของเราเนี่ยมาซื้อของแจกคนดูของเราก็
อืม อืม
ก็อยากให้คนดูมีอะไรเล่นบ้างครับ ก็นั่นแหละ
ครับ
จะได้รับแจกเนี่ย
อืม
คือจะทำไงบ้างหนึ่งไป
อืม
follow Facebook page ของเราครับ
ใช่
สองไป follow Twitter เราครับ
ครับ
สามคือเราจะโพสต์เราจะทวีตเนี่ย Tablet ตัวเนี้ย
อืมที่ที่แจกที่แจกที่แจก
ใน Twitter
Tablet เนี่ยใน Twitter แล้ว
ใช่ คุณก็ไปรีทวีตครับ
ครับ
ไปไลค์ครับ แล้วก็ไป
ครับ
reply ในตัวทวีตนั้น
ครับว่า
ว่า สินค้า Xiaomi อันไหนที่คุณอยากให้เรารีวิวมากที่สุด
อืม โอ้ เดี๋ยวเราชอบ
อ่า
เราก็เลือกมาสองคำตอบ ที่เราชอบ
ใช่
แจก
เราก็จะคัดมาสิ่งที่เราเลือกให้สินค้าตัวนี้น่าสนใจจริงหรืออะไรเงี้ย
อืม
เลือกมาสองคน แล้วก็เดี๋ยวเราประกาศผลวันอาทิตย์หน้าเนาะ
อืม อืม ครับ
ส่วนส่วนใครที่ไม่อยากรอขี้เกียจเออจะไปแข่งของของฟรีซื้อเองซื้อได้เลยครับก็เราเรามีลิงก์อยู่ข้างล่างตรง
อืม ซื้อเองเลย อืม
description
อืม
ก็ซื้อจาก Shopee ก็เราซื้อมาจาก
ครับ
Shopee อ่ะก็ลองดูครับ
ครับผม งั้นก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ กับรายการคู่หูคู่
กิ๊กครับ
Geek ครับ ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe
กดกระดิ่งด้วย
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ